สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Etheria Restart นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาแจกโค้ดแล้วก็วิธีการ re ID แบบไม่ใช้เมลนะนี่หมีเพิ่งคิดโค้ดขึ้นมาได้นะครับ แบบสดๆร้อนๆอาจจะด้วยว่าความบังเอิญหรือเปล่า แล้วก็เป็นในส่วนที่ตัวละครคนไทยอยู่เซฟไหนเยอะเอาเดี๋ยวเอาขึ้นเซฟก่อนเลยอ่ะอันนี้ผลโหวตจากคนไทยในบอร์ดนะครับเอเชียคนอยู่เยอะมากสุดครับเหตุผลเพราะว่า กิจกรรมของเอเชียมันใกล้ๆเคียงกับเวลากิจกรรมของไทยครับคนก็เลยนิยมมาอยู่เอเชียกันนะครับแต่จะมีคนไทยบางคนไปอยู่ global ก็ไม่ว่ากันแล้วแต่จิตศรัทธานะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วน tier ตัวละครนะครับ เดี๋ยวขอขึ้นให้ดูก่อนเลย tier ตัวละครตอนนี้เอาหมีแปะราคาให้ดูเลยเดี๋ยวจะหาว่าหมีโม้นะก็หมีก็เอาราคามาจากในบอร์ดนี่แหละจากคนจริงๆให้เขารีกันจริงๆนะครับก็ตอนนี้ต้องบอกว่าลินลี่ก็คือส่วนใหญ่เขาเปิดตู้4ครับตู้นี้นะเลื่อนลงมานี่ลินลี่คือน้องตัวนี้ครับนี่หัวม่วง
こんにちは。
นี่
マジ
คนนิยมรับลินลี่อยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 อันนี้คือราคา day one นะวันอื่นก็จะราคาตกลงไปใครรีน้องขายก่อนได้ก็แล้วแต่นะครับอีกตัวหนึ่งที่คนนิยมเลยก็คือมิโอะครับก็ส่วนใหญ่เอามิโอะกับลินลี่มาคู่กันแต่ว่าจะเน้นลินลี่ก่อนตัวแรกถ้ามี2คู่มหาเทพนี่ก็เล่นผ่านง่ายๆเลยครับ ตัวต่อไปราคาจะตกลงแต่มันก็เก่งหมดนะจริงๆก็คือเจ้า ฮิตลิส
贈り物がまいた種は
ตัวนี้ก็ไปได้ทุกที่ครับ
いずれ死神の手で。
ถามว่าตัวอื่นเล่นได้ไหมเล่นได้ครับอย่างเฟย่านี่ก็เก่งครับเป็นตัวตู้ข้างบนนี่ก็เก่งสามารถเล่นได้หมดเลยแต่ว่าตอนนี้เขานิยมก็คือมิโอะนะลินลี่ครับขออภัยนิดนึงนะครับ
楽しい夢と悪夢。
ก็เพื่อนๆก็ลองดูราคาก็ไปรีได้นะครับขายยังไงกดพิมพ์ชื่อเกมเข้าลง Facebook เลยครับซื้อขายเยอะแยะเพื่อนๆไปคุยราคาเองหมีไม่เกี่ยวเพราะหมีไม่ได้รีขายอยู่แล้วหมีแค่มาบอกทางเฉยๆ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่กะเล่นยาวๆไม่ได้กะขายครับก็พยายามรีหาลิลลี่ให้ได้แค่นี้ก็ผ่านยาวเลยครับประมาณนี้ เดี๋ยวมีดูแป๊บนึงครับอ่ะต่อไปเป็นในส่วนเรื่องการใส่โค้ดนะครับใส่โค้ดกดขวาบน เลื่อนลงมานะครับกดคำว่าตั้งค่าเสร็จแล้วกดคำว่า อื่นๆครับรหัสแรกโค้ดอยู่ตอนนี้มีอยู่ประมาณ9โค้ดเดี๋ยวมีหามาให้มีเห็นอยู่แต่ว่ายังไม่ได้หยิบมาเดี๋ยวเอามารวมให้นะครับก็ใส่โค้ดได้ของรางวัลมากมายเกมนี้รีตอนไหนเล่นไปประมาณสู้ประมาณ7ด่านได้มันจะเจอบอสบนหัวรถไฟอ่ะแล้วเสร็จแล้วมันจะให้เรามาเปิดตรงนี้10 โลครับก็เพื่อนๆก็เปิดเลยแค่นั้นเองเปิดตู้ไหนเปิดตู้ถาวรครับคือตู้นี้ เอาน้องลิลลี่ให้ได้ครับน้องลิลลี่บวกมีโอหรือว่าจะเป็นในส่วนฮิตลิสก็ได้เก่งหมดแค่นั้นครับจบแล้ว ต่อไปวิธีการรี ID ใช่ไหมครับเดี๋ยวหมีให้ดูนะของหมี <laughs> ดูเฉยๆนะครับอ่ะสมมติรีไม่ได้ให้กดกลับมาสู่หน้าล็อกอินนะครับ เสร็จแล้วก็ให้กดออกมาเลยครับ กดออกมาเลื่อนลงมาเลยแล้วกดคำว่า log out ก่อนหนึ่งที แต่ว่าถ้าเกิดบางคนที่แบบไม่อยากลองวิธีนี้ก็สามารถใช้ 1 เมลต่อ 1 ID ก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ ให้เพื่อนๆล็อกอินด้วยอีเมลครับ ต้องล็อกอินด้วยอีเมลวิธีอื่นใช้ไม่ได้เลยหมีลองมาหมดแล้ว ถ้าเป็นวิธีอื่นต้อง 1 เมลต่อ 1 ID ครับทำไงครับก็ใส่อีเมล นิดนึงนะครับ ให้เพื่อนๆทำไงครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์จุดครับ อันนี้หมีเจอด้วยความลองบังขอปิดตัวอื่นนะครับ เอาเป็นคำว่า 90 พอเนาะหมีจะพิมพ์จุดเห็นป่ะ ข้างหลัง e เห็นไหมแล้วก็กดส่งระบบเลยครับ เสร็จแล้วกดคำว่าส่งรหัสครับ แล้วมันก็ขึ้นจิ๊กซอว์มาก็ให้เพื่อนๆใส่รหัสไปเลยครับ แค่นั้นเองจิ๊กซอว์มารหัสยืนยันเสร็จแล้วเราก็ไปยืนยันในเมลครับ พอใส่เมลไปเสร็จแล้วเป็นไงครับหมีลองกดเข้าให้ดู นี่เห็นไหม เห็นไหมอะไรครับ เริ่มมาตั้งเริ่มใหม่หมดเลยเท่ากับว่าเราใช้1เมลเนี่ยในการสมัครได้ครับ สามารถรี ID ได้เรื่อยๆ แค่อันนี้หมีคาดการณ์จากที่หมีเห็นนะก็คือว่า ให้เราใช้เมลเดิมครับ สมมุติเราจะรีครั้งต่อไปก็ให้พิมพ์จุดเนี่ยตรงไหนของเมลตรงชื่อก็ได้ เหมือนประมาณว่ามันบั๊กอยู่หรือเปล่าไม่รู้ว่าเหมือนประมาณว่าเราใส่จุดไปใช่ปะแล้วเราส่งไปอ่ะเขาคิดว่าเป็นเมลอื่น ไม่ใช่เมลเก่า มันก็เลยให้เราสามารถรีได้เรื่อยๆ แค่นั้นเองครับ จบเรียบร้อย ก็ถ้าเกิดสมมติครั้งนี้เพื่อนๆกดไปแล้วรีไม่ได้ เพื่อนๆทำไงครับ ก็ไปพิมพ์จุดตรงเลขอื่นไปเรื่อยๆ ตรงเลขตรงในเมลเพื่อนๆอ่ะ อักษรในเมลเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆก็รีกดไปเรื่อยๆแค่นั้นเองครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับเกม Etheria Restart แล้วเจอกันนะครับ ขอให้คนขายร่ำรวยทุกคนแล้วกันนะครับ